โอ้กล้ามากครับคนตัวเล็ก จะดูนะครับว่าเขาจะขึ้นยังไงลุ้นด้วยกันนะครับว่าเขาจะเอาคนเล็กขึ้นสู่ยอดเขาได้ไงดูนะครับโอ้โหกล้าด้วยครับ การโบกมือทักทายกล้าด้วยอ้าวโว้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 ขึ้นอย่างนั้นนะ ได้แล้วครับได้แล้ว ดูเขาจะพาลงมายังไงนะครับ โอ้ยเสียว การแสดงชุดนี้เสียวมาก เอ้ย โอ้เก่งมากเด็กคนนี้ร่วมแสดง นะครับเด็กสามปีร่วมแสดงในชุดนี้ เสียวอ่ะ <laughs> เขาจะทำยังไงอ่ะ ก็ ก็มีการโยก เออ วายเสียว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 ครับเสียว พอแล้วเอ้ยมีการโยกเสาอีก โอ้โหมือให้หน่อย วายเสียวการทรงตัวก็ยากแล้ว เอามีข้าง เสียว พอได้แล้วพอได้แล้วชุดนี้พอได้แล้ว เสียว เอ้ยจะมียืนอีกเอออีกพอได้แล้วจะพาลงแล้วครับดูจะลงยังไง ดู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 การลงก็เอ้ยยังไม่ลงครับ โอ้ยเสียวแต่เชือกขาดตรงไหนว้ายยาย โอ้ <laughs> ตกใจครับนึกว่าเด็กหล่นนะ <laughs> เอ้ยยังจะมีอีกยังจะมีอีก อ่านี่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เก่า ด้วย นะครับเขาร่วมร่วมการแสดงด้วยอ่าค่อยๆล่นลงมาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยการแสดงชุดหวาดเสียวไปด้วยดีสำหรับการแสดงชุดนี้โอ้โห อันนี้มีการของปานะครับ อย่างนั้นเขาก็จะเดินรอบๆนี่แหละตามที่คนดูนี่แหละครับ <laughs>